ที่สวนแสดงลิงสวนสัตว์สงขลา นายวันชัยตันวัฒนะ ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลา พร้อมเจ้าหน้าที่นำรางวัลมามอบให้กับเจ้าจ้อน ลิงชิมแปนซีแสนฉลาด และแสนซนประจำสวนสัตว์สงขลา หลังทายผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 เมื่อคืนนี้ถูกต้อง โดยเจ้าจ้อนได้ให้ทีมชาติอังกฤษชนะทีมชาติยูเครน สำหรับรางวัลที่นำมามอบให้กับเจ้าจ้อนในวันนี้ ไม่ใช่ทุเรียนหมอนทองของโปรดของเจ้าจ้อน แต่เป็นผลไม้อย่างอื่นแทน คือเมลอน เงาะ กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า แก้วมังกร นมกล่อง และถั่วลิสง เพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยประชาสัมพันธ์สวนสัตว์สงขลาให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการเกาะกระแสฟุตบอลยูโร 2020 ในปีนี้อีกด้วย สำหรับการทายผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 เจ้าจ้อนลิงชิมแปนซีแสนฉลาดแสนสน ประจำสวนสัตว์สงขลา เป็นความสามารถล้วนๆของเจ้าจ้อน ไม่ต้องเอาอาหารมาคอยล่อ ให้เดินมาหยิบป้ายเหมือนสวนสัตว์อื่นๆทั่วไป และที่สวนสัตว์สงขลาเป็นหนึ่งเดียวที่เจ้าจ้อนจะเดินมาเลือกหยิบธงชาติเองตามความชอบของมันไม่มีใครบังคับได้ ส่วนการมอบรางวัลให้หลังจากที่เจ้าจ้อนทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนั้น เพื่อเป็นการให้กำลังใจที่ทำงานเสร็จตามเป้าหมาย เนื่องจากสวนสัตว์สงขลาก็เชียร์ทีมชาติอังกฤษเช่นเดียวกันกับเจ้าจ้อน ทางด้านนายวันชัยตันวัฒนะผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลากล่าวว่า วันนี้สวนสัตว์สงขลาได้นำผลไม้อร่อยๆมามอบให้กับเจ้าจ้อน หรือมิสเตอร์จอนของเราจากที่เมื่อคืนนี้ทายผลฟุตบอลอังกฤษชนะยูเครนไป 4-0 เข้ารอบตัดเชือก ถือว่าเป็นการร่วมสนุกกัน
ครับวันนี้